สวัสดีครับ มาพบกับดิจิมอนนะฮะ ของในเครื่อง three ds นะครับ ใน part ที่ สิบสาม นะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมา ลุยกันในเนื้อเรื่องของส่วนของ map หิมะนะครับ อ่า เออ ตรงนี้เดินเข้ามาเนี่ยจะเจอกับ เออ ชื่ออะไรนะ <laughs> ไม่รู้ โมโจมอนเหรอ เออ หนามือหิมะนั่นแหละ อ่า เข้าไปคุยนะครับ อืม ก็เลยเขาแหละ ก็คือเดี๋ยวมันจะเดินตามเรามานะครับ ก็ เดี๋ยวเราต้องพามันไปส่ง อ่า นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะ อ่า เสร็จเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นของ Black Telemon นะครับ อ่า ตรงนี้คือส่วนของ การทำ quest ของ Black Telemon นะครับ นี่คือเวลานะครับ นี่คืออยู่ที่ประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมลองหลังบ่ายสองมันไม่ได้ ลองดู เลือกข้อสุดท้ายนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ จบไปส่วนนี้นะฮะ เข้ามาทางด้านซ้ายล่างของแมปนะครับ จะเป็นแบบนี้ เดินตรงมาเรื่อยจะมีสะพานล่องหนอยู่ ในส่วนนี้มันจะมี มันจะมีเหตุการณ์ของเจ้าตัวนี้นะครับ เอ่อ ซึ่งเหมือนกับว่า ให้ตอบอยู่เฉยๆไปเรื่อยๆครับ จะ เดี๋ยวผมจะเขียนคำ ที่ต้องตอบไปนะครับ ว่าต้องตอบว่าอะไร อ่ะฮะ เนี่ยตรงนี้คือส่วนที่ผมติด เดี๋ยวจะมีดิจิมอนที่เป็น เอ่อ เอเลี่ยนนะฮะ ซึ่งผมไม่สามารถทำให้มันไปต่อได้ งั้นตรงนี้ขอผ่านไปก่อนนะครับ ไปตรงส่วนเรื่องกันก่อน ตรงที่มีหิมะกั้นอยู่นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดิจิมอนธาตุไฟครับ ขอแค่ใช้ธาตุไฟได้ก็พอ ก็ อืม อันนี้แหละ เฮ้ย ทำลายไปเรื่อยๆนะฮะ เสร็จไปหนึ่งอย่าง อ่า คราวนี้ก็เดินสวนกลับมานะครับ แล้วก็มาทางขวาของส่วนนี้ อ่า สู้เมทัลเกมอนนะครับ
負けないぞ。
แล้วเมทัลเกมอนนั้นก็จะไปเพิ่ม ตรงส่วนของ ไอ้ training นะครับที่ฝึกนะครับ นี่ก็เปิดแล้วนะฮะ ไปดูกันเพื่อความแน่ใจ อุ้ย นี่บุกเข้าใน ในนี่เลยนะครับ ข้างในนี้ ดิจิมอนก็จะเก่งขึ้นนะครับ ที่นี่ใครที่ยังไม่มีท่าสูงๆก็มาเก็บจากตัวพวกนี้ได้ อืม จะไม่ได้ว่าใช้กันไง ลองลองสำรวจดูก่อน อืมหลบไม่พ้นครับ
行くよ。いける。今だ。頑張ったね。
ดับตรงนี้เลยเหรอ อ่าอ่าอ่า
ゆっくり休んで。それ。
อืม อ่า เข้ามาตรงทางขวานะครับ คราวนี้เราเราเจอกับ ดิจิมอนนะครับ
やるしかないみたいだね。よし、行くぜ。行け。頼んだぜ。見せてやろう。君と戦えてよかった。
ผมจำได้ลางๆนะครับว่าถ้าเกิดชนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างได้นะฮะ เพราะว่าเหมือนว่ามันต้องปลดก่อน เออในร่างของดิจิมอนนะครับ โอ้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 
必ず勝つ。いける。
อันนี้เขาเข้าประตูใหญ่เลยครับข้างบนเลยครับ อ่าใช่ด้วย
なんですって。冷静。離れなさい。なことになるなんて。
ตอนนี้ได้ทำการจัด save ไปอีก save หนึ่งนะครับ อีก save หนึ่งเดี๋ยวไว้ลองสู้ดู พื้นนี้เหมือนจะไม่ไหวนะฮะ ขนาด Attack Strength ประมาณสัก
そんな。
สักสี่พันแล้วก็ยังพลังโจมตีก็ยังไม่ได้ อ่างั้นต้องยอมแพ้ครับ ก็ลองสู้อ่ะผมไม่รู้ว่ามันปลดอะไร กลัวว่าสู้ไปชนะแล้วมันไม่มีอะไรขึ้นมาเนี่ยเสียเวลาน่าดู
あなた。
อันนี้ก็จะสู้เต็มที่นะครับ
行くよ。行け。
โอ้โห มัน damage ต่างกันเลย เมื่อกี้อาทีสามร้อย หนึ่งพัน ห้าร้อย โอ้โห เนี่ยคนละเรื่องเลย
頑張ったね。
อ่า
行くわよ。
เดี๋ยวคราวนี้เราก็ต้องกลับเมืองนะครับ กลับ
はい。
เรียกว่ากลับเมืองนะครับ นี่ก็หันหลังกลับไปที่บ้านดิจิมอนดู อ่า ใช่ด้วย อ้าว จะไปต่อ ไม่รู้ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวท้องฟ้าจะ จะเป็นสีม่วงนะครับ ใช่ปะเขาเรียกว่าท้องฟ้าสีม่วงไหม อ่า ใช่ด้วย เนี่ย อ่าใช่ด้วย จากนั้นเดี๋ยวไปทาง
はい。
นี่นะครับ ทางป่า จะเจอกับยูยะนะครับ
そうですね。
ตอนนี้ก็ว้าวกลับเมืองนะครับ
これ。
แล้วก็เดี๋ยวไปที่โคลอสเซียมเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกับมิเลนะครับ ที่ชั้นสิบ ใช่ปะ อ่าใช่ใช่ใช่
そうね。
อืม มีอะไร อ่ามันมีทัวร์นาเมนต์มานะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ขอตัด สรุปแล้วก็คือ ให้เรา คุยกับกิลมอนนะครับ แล้วก็ลงแบบทัวร์นาเมนต์ที่โผล่มาอันใหม่ คืออยู่อันแรกครับ ก็ชนะเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะได้คิวศูนย์ศูนย์ศูนย์มานะครับ แล้วมีออกมาปุ๊บ มิเลก็จะคุยกับเรา อ่า จากนั้นครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่บ้านดิจิมอนเลย อ่า คุยกับมิเลนะฮะ คือต่อจากนี้นะครับ เราก็ต้องรออีกวันหนึ่งนะครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาคือตอนเที่ยงนะครับ คือช่วงนี้ก็ทำอะไรไปก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ได้เลยเที่ยงไปแล้วครับ อย่างเข้าเลยครับ คือตอนเที่ยงก็ได้ อาจจะเข้าเหตุการณ์อย่างนี้ครับ เออ alphamon ผมตายไปแล้วนะ <laughs> หลับปุ๊บตายเลย ต้องเลี้ยงตัวใหม่ ในส่วนนี้นะครับ สำหรับคนที่พร้อมนะครับ ลุยได้เลยครับ ลุยในเนี่ยฮะ เอ่อ เข้าไปในโคลอสเซียมชั้น สี่สิบ เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปฝึกก่อนนะครับ ให้เปลี่ยนร่างก่อน ไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่ๆ โคโลมอน